A day ฉบับ HUMAN RIDE นะครับ คือเราอยากทำเรื่องจักรยานมานานมากแล้วนะฮะ แล้วก็เก็บความคิดนี้เอาไว้เพราะว่า มีคนทำแล้วเยอะเหมือนกัน แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมถึงจะต่าง ก็กลับมาหาคอนเซปต์ของเรา กลับมาหาที่มาว่า เอ๊ะทำไมถึงอยากทำแล้วก็คิดว่าเราอยากให้คนขี่จักรยานกันมากขึ้น วิธีการมีอะไรบ้าง นอกจากเล่าเรื่องจักรยานมันมีประเภทไหนบ้าง แต่ละประเทศขี่กันยังไงแล้วนะฮะ ซึ่งสิ่งพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างแรงบันดาลใจได้มากน้อยแค่ไหน ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราหาวิธีการสร้างแรงบันดาลใจวิธีการใหม่ดีกว่า ก็คือพวกเราจะเป็นผู้ทดลองให้ครับ จะปั่นจักรยานทำ a day เล่มนี้ทั่วประเทศ ในเวลา 45 วัน คือเราคิดอยู่นานมากนะครับว่าเนื้อหาในเล่มจะพูดเรื่องอะไรบ้าง ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สุดท้ายก็พบว่าเราอยากเล่าเรื่องคนกับจักรยานครับ เรื่องความผูกพัน ความรัก คือเราไม่อยากให้คนรู้สึกว่าจักรยานมันเป็นแค่พาหนะ เป็นแค่อุปกรณ์ออกกำลังกายครับ แต่ว่ามันมากกว่านั้น วิธีการที่ดีที่สุดก็คือว่าออกไปดูว่าคนที่ขี่อยู่ตอนนี้เขาขี่เพราะอะไรบ้าง ก็ขี่จักรยานไปหาคนขี่จักรยานทั่วประเทศ แล้วก็พูดคุยกับเขาว่าเขาขี่มันเพราะอะไร ใช้จักรยานทำอะไรบ้าง บางคนใช้จักรยานเป็นเครื่องมือเผยแผ่ธรรมะนะครับ บางคนใช้จักรยานเป็นโครงการรณรงค์ต่างๆ ก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับจักรยานที่หลากหลายมากจากทั่วประเทศนะครับ
ก่อนที่เราจะไปปั่นนะครับเราวางแผนกันว่าจะใช้เวลาในแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่มากแล้วก็กำหนดเส้นทางโดย ดูจากคนที่น่าสนใจที่เรามีการนัดล่วงหน้าครับ ซึ่งพอไปถึงจริงๆแล้วเนี่ยเราพบว่าเส้นทางที่เราวางไว้ตอนแรกเนี่ยเปลี่ยนแปลงหมดเลยครับ ปัจจัยที่เราเปลี่ยนแปลงเส้นทางก็เพราะว่าคนที่เราพบเจอระหว่างทาง บางครั้งเราเจอคนที่ไม่ได้อยู่ในแผนการมาก่อนเป็นคนปั่นจักรยานแต่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเราเลยเปลี่ยนเส้นทางกันหมดเลยครับแต่ข้อดีก็คือว่าทำให้เราได้พบเจอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคนปั่นจักรยานมากขึ้นโดยที่เราก็คาดไม่ถึงมาก่อนนะครับ
คือเราอยากไปเจอคนปั่นจักรยานใช่ไหมครับ ทั่วประเทศเนี่ยเรามีมาร์คสัก10 คนมั้งฮะ แต่คิดไปคิดมาก็เริ่มพบว่าเฮ้ย a day ไปทำงาน 45 วันออกมาสัมภาษณ์10 คนเนี่ยมันไม่น่า work นะ ก็เลยเกิดคิดว่าถ้าอย่างนั้นระหว่างทางทำอะไรดี ก็เลยเกิดกิจกรรมใหม่ขึ้นนะครับ คือปั่นไปปุ๊บไปเจอใครที่ดูหน่วยก้านดีจักรยานสวย หรือเขามี character ก็หยุดขอคุยด้วยนะครับ วิธีการก็คือว่าเริ่มแรกเลยนะครับ เราก็จะไปร้านจักรยานครับ เพื่อไปถามว่าคนที่นี่ปั่นกันที่ไหน จากร้านจักรยานเสร็จก็คุยว่าประวัติศาสตร์จักรยานที่นี่มันมายังไง จากนั้นปุ๊บก็ไปแหล่งที่คนขี่จักรยานกันครับ แล้วก็ไปขี่กับเขานะฮะ แล้วก็รอดักรอสัมภาษณ์เขา ซึ่งความยากก็คือว่าบางที่ไปแล้วไม่เจอคน หรือว่าเจอคนแบบแสงหมดหรือว่าเจอคนเลยเอ๊ะ character แบบนี้เรามีเยอะแล้วมันก็จะไม่ค่อยได้งานนะครับ แล้วก็พอตอนซ้อมปั่นแล้วก็ซ้อมไปแล้วก็วันนี้ไปซ้อมที่นี่จักรยานตั้งถ่ายรูป เฮ้ยคนเข้ามากดไลค์เยอะคนเข้ามาแบบเฮ้ยสวยดีจังอยากไปปั่นบ้าง คำว่าอยากไปปั่นบ้างเนี่ยไม่ได้อยากไปปั่นนะครับอยากไปเอาจักรยานเพื่อวางถ่ายรูปบ้าง ก็เลยพบว่าอ๋อการไปในที่สวยๆวิวดีๆแล้วถ่ายจักรยานมาด้วยเนี่ยทำให้คนอยากเอาไปปั่นได้คือเรื่องของภาพมันทำให้คนรู้สึกได้ครับการเขียนตัวหนังสือว่าเอ๊ะจักรยานแล้วลมปะทะปะหน้าแล้วมันเย็นมันสบายเนี่ยมันอาจจะนึกไม่ออกแต่ว่าจักรยานมาอยู่กลางทุ่งสวยๆอ่ะมันรู้สึกได้ว่าโอ้ยฉันอยากไปตรงนั้นบ้างนะฮะ
อุปสรรคของมันคือหนึ่งอ่ะประเด็นคือเราไม่มีรถ service ครับ คือไม่มีรถแบบว่าคอยวิ่งตามหลังไปใครมีเป็นอุบัติเหตุอะไร หรือว่ารถเสียยังไงก็ มันจะไม่มีฮะก็ต้องแบบ ซ่อมดูแลกันเอง คือปัญหาก็คือรุ่นเก่ารุ่นใหม่การซ่อมมันจะไม่เหมือนกันครับ
เรื่องอากาศก็เป็นเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่าเราปั่นจักรยานกลางแดดร้อนๆเนี่ยเราจะหมดแรงกันเร็วมากครับซึ่งอันเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเราก็ต้องวางกำหนดการให้ปรับเปลี่ยนตาม สภาพร่างกายของเราด้วยครับว่าเราจะปั่นได้ไกลแค่ไหนยังไงครับ
ความประทับใจก็ผมว่ารู้สึกว่ามัน เหมือนเรามีคน ที่คิดเหมือนเราฮะรวมกัน7คนเนี้ยมีความคิดที่เหมือนกันนะ ว่าอยากปั่นจักรยาน รอบประเทศมีโอกาสนี้มันก็เหมือนเป็นประสบการณ์ก็ถือว่าครั้งยิ่งใหญ่ครับ
สิ่งที่ผมได้รับจากการทำอะไรเล่มนี้นะครับอย่างแรกคือได้ความเป็นเด็กกลับคืนมาครับเหมือนแก๊งแฟนฉันนะครับที่ปั่นออกไปแว้นกันดึกๆถนนโล่งๆก็ไปขี่อัดจักรยานแรงๆกันแล้วก็แบบ ตะโกนสนุกสนานกันมากมันได้เวลาของความเด็กผู้ชายคืนมาครับแล้วผมว่ามันทำให้รู้สึกว่า มันทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับจักรยานที่มากกว่าแฟชั่นจักรยานกับบางคนมันอยู่ด้วยกันมา50ปี60ปีบางคนจักรยานเอาจักรยานพ่อมาขี่พ่อตายแล้วก็ทิ้งไว้ให้ทุกอย่างมันมีความหมายจักรยานเป็นไม่ใช่แค่พาหนะไม่ใช่แค่ accessory แต่ว่ามันคือเครื่องมือย้อนอดีตมันคือสิ่งที่ทำให้เราได้คุยกับตัวเองเพราะฉะนั้นจักรยานแต่ละคนมีความหมายต่างกันไปอยากให้ถ้าเกิดว่าทุกคนมีโอกาสได้ลองขี่จักรยานคุณก็จะเจอจักรยานในความหมายของคุณเองนะครับ